เอาไว้ใส่นิทานสักวันเสียเจ้าเจ้ายาวๆใส่กันสักวัน นิทานมันก็มีหลายนิทาน กาดำกาดอนแตงอ่อนแตงเขียวอลพิมพ์หงีเขี้ยวจำปาสีต้นสีทนมโนรา เมื่อนี้สิลำเลียงไหนดีหมอแคน
เอาแล้วถ้าเจ้าสิล่ำเดี๋ยวข่อยบ่ได้ล่ำน้ำ
มาหากินง่ายแต่เอา กาลเกียรติน้ำเอาน้ำมานี่จันสักวัน ตอนนี้กำลังตามหานางมานี่จันบ่รู้ว่าไปใส่เดี๋ยวนี้ บ่รู้ว่าไปเหี่ยวหรือไปขี่ กันไปเหี่ยวกับข้องสีบ่โดนปันนี้ สงสัยไป
ไปเปลี่ยนสูตร
โอ้ไปเปลี่ยนสุด ว่าแล้วเท้ากาลเกียรติ สิไปตามหาเอานั่งมานี่จันกลับมา อยู่เลี้ยงเที่ยงสองสักวัน ศาสตร์ตะกี้เป็นครูข้องกันมาศาสตร์นี่ก็เลยได้มานั่มเอากันแม่ เออเลี้ยงเล่าสิเป็นจะได้เท้ากาลเกียรติสิได้นั่งมานี่จันมาฟังเบ้อ ไอ้หมอแค่นี่เป็น เป็นอย่างดีเนาะเจ้าอยากเป็นอย่าง
คอยต้องเป็นมา
เป็นมา ไม่ยังคอยอยากเป็นมา
มันจังคุยใหญ่
โอ้มาแล้ว ไอ้เจ้าเป็นนั่งมานี่จันเนอะ ตอนนี้ขอสีน้ำหาเจ้าเจ้าถ่ายุพราชสว่างสักกัน เออยุพราชสว่างเออ เจ้าเจ้านอนนอนหลับนอนหลับ นาฮานนี่เป็นเสนาอมาตย์ โอ้จ่ายแล้วหนึ่งร้อยนกเขาคอลาย ครับผม หาลังเพียงขอมากกับบ่ได้ยินดอกเพราะว่าเทิงใส่หูเพราะว่าเทิงรับพง เออแต่ว่าย่ำลงล่ำหรือว่าล่ำโตผลจะมาขอมันจะได้ยิน นกเขาคอลายแม่นว่าพอ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออหาลังเพียงลูกบ่ได้ยินก็เขียนมายังสี่ละ มันยังสี่เข้าใจแล้วก็บ่ลืมครับเดี๋ยวจัดให้แล้วพอเด้อไม่มีปัญหา เอาเด้อฮานี่ลำพอผู้จักเก้าเรื่องกะละเอียดตื่นดงตั้งพญาทานสูเลบงแม่นเลบงแม่กำท่อนแล้วเงินขี้อาสั้นเลแก้วเลกับบาเดโซโตอาดย้อนั้นแล้วไล่อาดออกไปออกไปกระสมไปส่วนบุญฟังเสียงดังเด้อละแม่นตุ้มตุ้มแม่นตุ้มตุ้มไหลพาเมโฮเค็ดเปิงตัวละเด้อละแม่นสูงสุดละแม่นละแม่นสูงสุดสัวกันไหลสั้นกินเหรียญนั่งเด้อละแม่นนอนนอมานี่จันโอพันคาพันคาพันคาเด้อนอนหวนเอ้ย เป็นมาเดียว ไอ้ชี้มาเนี่ยเด้อ
เออสมมติเอาก็ได้ดอก
ไอ้มันสมบทสมบาทจักหน่อย มันบ่หนักดอกไฟปุ้ยหน่อยหนึ่งหนักสี่สิบเก้าหนึ่ง เป็นมากันมันสมบทสมบัติบ่ใจายขาโตได้มั้ยเนี่ย ไปลาดดงพงปลาไปมามานี่กรรม
โอ้ยไปเรียนครู่เรียนหยังกับว่าไปเป็นครู่เนาะกูก็ได้
มาขี้พอดีวะ เดี๋ยวเด้อแม่จึงรีบเลี้ยงมาเลี้ยงมากะไปพ่อมาบ่นางที่สุดตูเด้อละแม่ละเบิ่งแล้วละแม่ละแม่เบิ่งนักกะแม่นบ่ลืมได้อาจะแน่เด้อละแม่นพากันแม่นพากันลองลอยสวนกวงหัวในสวนกวงมานี่จันเคยผ่านมากาตาเจ็ดเท้าเจ็ดเท้าบักเออรามลังกันโว้ซ้ำนั่นเลยเก้าตักเตือนนี่เป็นเสียงเด้อแม่นมานี่จันละแม่ละแม่นมานี่จันแน่นอนจำได้สิไปกินนาสมัยกำหมอว่าอยู่ท่าข่าวนี้ต่อมาเพราะว่าแล้วบ่าวเลยไปในผู้ป่าป่าหิมพานกวางกวางเขากับบักเสียนะแต่ตื่นพาเด้อแม่เสียนะเขาเหินเขากับพวกเขาควายลำพู มานี่เท้าก็เลยเกียรติไปหอดนาประตูวังนังมานี่จัน ตอนนั้นเสนาอำมาตย์ถือหอกถือดาบรักษานั่งมานี่จันอยู่ ท้าวก็เลยเกียรติตั้งแต่กีตะกอนคนมีมนต์ ก็เลยจมมนต์ใส่เสนาอำมาตย์ผู้รักษานั่งมานี่จันหลับมิดซีรีเบิดสุคน เหลียแต่นั่งมานี่จันนอนป่าโตเขาจนพุนอยู่ในห้อง บ่มีไผ่บ่ได้แม่เวลาเที่ยงคืน ท้าวกระเกียรติก็เลยสิไขสะเดาะกวนประตูเปิดเข้าไปหานั่งมานี่จันซะก่อน ลามมาไปก่อน อาจจะข้าวด้วยครับผมข้าวเดียว นั่งกินน้ำชาวมอยชาวมอยซะก่อน หมอฝรั่ง หมอฝรั่งว่านั่งชาวมอยซะก่อน ท่านผู้ใดมอยลาก็นั่งชาวมอยซะก่อน ท้าวกระเจกก็เลยเปิดประตูวังเข้าไปบ่นี่ไปพ่อนั่งมานี่จัน ท้าวกระเจกก็เลยว่าสาวมานี่จันเลยบาดจะนอนหลับแล้วก็ยังงามอยู่คือเก่า เกียรติเจสาหอดเก่าว่าหอมกุมกินกันหอมไหลเด้เด้อุ้มอยากเสยส้มกัวกินบอนสอกคอต่อแก้มอยากดังตุยเบิงแทนอ เอาเดี๋ยวนี้เจ้าหลับอยู่อย่าเสด็จแห้งปนันแม่ละเนาะก่อนกระเตือน ละขันนางงูเมื่อพ่อเจ้าสิวาสันไหนอ่อนซ่อนหลายอยากเอาดังลงถุยตั้งแต่แอวนอถึงแก้มอดสาเนียมนางน้องมองนางคิดไปทั่วสิมอบความเป็นผัวย้ำเจ้าหลับจูจังสีแนวนี้กะบอกควรขันสิลวงนางน้องย้ำนางนอนมิดสิลีสิบอกว่าพี่ฝากของดีไว้ให้น้องมีแห้งทองแต่ผู้เดียวว่าเท่านั้นก็เลยปลุกนางมานี่ฉันขึ้นมาเกี่ยวจังสีสวงในพระไทยเล่นกำลังภายในมาซอยกันไปสิแพ้ มาถ้าแม่แม่ลามานี่จันเจียนพาเจตสถาถอดดาบเลี้ยวเจตสถาถอดดาบเลี้ยวขันไม้มังเจ้าพาฟันโอเรโน โอ้ยน้อโอ้ยน้อ ลันนาง วางได้พอ ดาบดาบบ่มีฝากแท่งเลยมันบ่ นี่ล่ะผู้เสียมารับก็ได้ ลุกขึ้นมาทำแม่น้องเขาสิลักกินแตงลุกขึ้นมามีแห้งมาซอยกันกับไอ้ว่าเท่านั้นมานี่ฉันก็เลยตื่นบัดนี้แม่ย่ำกลางคืนแสงเทียนพ่อเรียบรีเสียนพี่แน่บ่นอ กลางคืนกลางย่ำเดียนหงายดอก พ่อที่เหลียวไปพ่อพระกายนางเลื่อมเห็นอ่อนกำมาเทพแผงสอนมองตากันได้แต่เองตากระดังยังบ่เป็น วันนี้สิได้กอดกันก่อนได้พอ
กอดจังไหนมันฮ้อน
โอ้สมมติเราเปลี่ยนย่ำเมื่อคืนมันหนาว เจ้าไ่เห็นไอ้น้ำทีนี้ มาเท่านั้นมานี่จันก็เลยเตือนย่ำกลางคืนแสงเทียนพ่อเลี่ยมเหลี่เสียนพี่แน่บ่นอ พ่อที่เหลียวไปพ่อพระไก่นางเริ่มเอ็นอ่อนกำมาเทพแผงสอน ฮะ
แม่นอีหยังล่ะนี่เจ้าคือเอามาเสียบไว้หันอภินันท์
อันนี้อาวุธอาวุธ อาวุธสู่รบสงครามเสือดอกเจ้าอย่าตื่นอย่าถ่วงเจ้ารูปหัวเบิ้งที่ละ เอา <laughs> ลูกเบิ้งจักหน่อย ว่าเท่านั้นมานี่จันกะเลยเตือนย้ำกลางคืนแสงเทียนพ่อลิมเลียเสียนพี่เนี่ยบ่นอพ่อที่เหลียวไปพ่อพระกายนางเริ่มเห็นร้อนกำมาเทพแผงสอนมองตากันได้แต่เองตากระดังยังบ่เป็นพี่เหลียวเห็นจมล่างดึงพนังยังบ่อยู่พี่บังตาบังหูมาเห็นยอดซอฝ่ามาแท้ตั้งแต่เว้นว่าพี่เป็นคนบ้าตามใจไอ้บ่เครียดบ่รังเกียจอีน้องนางลาต่อเมียนงาขันมานี่จันสีขากะลาเจดกะย่อมตายขันสีไม่เอาเงินพี่กะยินขันดีเสือมาแล้วมือขวานาวดึงพนังมาเทียมมาเทียมเด้อพาม กาลเจตเลยเอากล้วยตุลานให้อมใบ
เดี๋ยว
ฮะ
แม่นี่หยังกล้วยต้นลาน
เอาเจ้าบ่รู้จักติ
ต้นกล้วยกล้วยอัน
โอ้ยพ่อแมนกล้วยนั่งแนวนั้นดอก
กล้วยอีหยัง
กาลเกตเลยเอากล้วยตุลาหนูจักว่าหมอแคน
โอ้ยโคย
กาลเกตเลยเอากล้วยตุลาน ให้อมไว้ อยู่ยัง คืน เอาอมไว้อมไว้วะเนี่ยอมกล้วยตุลาน
นี่ติเอิญว่ากล้วยต้นลาน
เออนี่ละ
ได้เจ้ากระเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งในเบียง
นี่ล่ะกล้วยตัวหลานอะอมไว้บานี้มาริจันอมสะกอนอมกล้วยตัวหลานสะกอนเดี๋ยวแต่มันสมบทบาทอ่ะเจ้าเจ้าอมเบิ้งอมอมเออพออมกับบายหัวมันก็ได้แต่ว่าจะบายแห้งแต่มันสยิว
เอาจังซี่เขาว่าหาตัวแทนดีกว่าว่าเขาว่าเออเอาผู้เชี่ยวชาญหานะแม่มีว่าตัวแทนมีว่าแม่ การให้ลูกเฮ็ดมันก็สิบ่คือเนาะเออให้อีแม่ผู้ตัวผู้ซำนานการแหม่
แม่ว่าแม่เห็นดูแล้วล่ะล่ะพนักงานก็นี่ก็เห็นหน่อยก็นี่ก็เห็นพนะว่า กาลกิจเลยเอากล้วยตุลานให้ผมไปอยู่ยังคืนอยู่ยังคืน หนึ่งที สองที สามที เอาล่มออกเนาะทางเขาไปมันล่มออก สามทีมามีแหงธนกเมียนะตัวก็จังมาคน โอ้ยนอ โอ้ยนอ ลันนาม ว่าเท่านั้นเท่ากระเกียรติก็เลยได้กำนั่งมานี่จันทร์ซ้ำโจบบริบูรณ์เนี่ยท่านเลียงนี้เออความหักอมตะตั้งแต่กีตะกอนเคยเป็นครูกันมาซะนี่ก็เป็นครูกันคือเก่า เปลี่ยนได้มายืนเบื้องคักเบื้องเนี่ยจะละพอ
กันเจ้าพ่อกาอมอันนี้กะของยี่พอพอยืมจักบาทเนี่ยพอเอาไม้หมอลำไปยิ่งอมจักบาทเนี่ย แต่ว่ารุ่นนี้ที่อมง่ายยกซ้ำกันล่ะกับสายบัวตากแดด
เอาละฮะนี่พ่อแต่พ่อสามีสาก่อนนอนละลุงจุงก่อนหลังละผู้บังมันยังละเดินไปละหาก่อนมาต่อเดินไปละหาก่อนมาต่อเอาละนอเอาละนอวันนี้ละฟังบันบอนเดินสับเดียดเจ้าละย่อเบิ้งจักก่อยฟังนี่เมื่อนอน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 นี่เมื่อนอนเดือซุ่มกินเหล้าซุ่มมาว่าลำกวนฟอนใส่เอาแม่ลูกผู้ใดล่ะมาลำสุนิสา ลูกมือพิ้นตี
หมอลำผู้ชายผู้ใหม่ข่อยเด้
ดังมันไม่เตือนยังคือดำแต่ โอ้เขียนหนวดตีเอาฟอนเกี่ยวกันโจกโจกเจ้าบาทเนี่ยแหละ โจกมาโจกเลยโจกเลยโจกโจกดีนะไอ้โจก โจกเข้าไปโจกโจกเข้าไปไอ้จะแบบว่าคือพอถูเนาะ เอาฮันนี่สวัสดีนักขยังเอาเบิ้งจักก่อยาพาเอาหนีเมื่อนอน นอนนอนนอนนี่เมื่อนอนเดือซุ่มกินเหล้าซุ่มมาว่าให้ลำขวนฟอนใส่หมอนั้นลำกาจะได้มาลำเจ้าเยาแกนลาบะตงแกงกับพวกเขาซาไลปีซาว่าผมเดือแม่นลำดีจังมีคนจ้างนั่งในร้านนั้นมาพี่ก่อนนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อนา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 หมอลำก็ละเด้อแม่นจังไอแม่นแม่นจังไอใจเจ้าบ่สน เอาได้แล้วก็เฝ้าเป่า มันขาดตอน งัดเสื้อถุงเป่าเกิน
เออนี่แม่ละมาอีกเยอะคุณพี่แล้วมาอีกแล้ว
<laughs> สีลิปสติกนี่อ่อนซอดพอกันย่ำใดแดงบ่เศร้า นี่ละสมัยใหม่ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ สมัยสมัยนี้คิวบ่โกงเก่าสอมาเขียน หน้าบ่ขาวเก่าแป้งมาท่า ปากบ่แดงเก่าลิบมาท่าปากว่าแดงเกาลิบมาเหลี่ยสังมาท่าปากไตให้มันแดงน้ำแหน่ซ้ำมาป่าให้แหล่งงี้บึ้งกับพ่อป่าน ขอเสียงหมอแคนหน่อย ฮ้อนบ่ เมียบ่ อดเอาเด้อ หมอแคนเอ้ยก็ยิ้มยิ้มยิ้มล่ะพ่อยิ้มยิ้มยิ้มล่ะพ่อยิ้มอีกซ้ำทำท่าตาหวาน เออ ยิ้มใช้ผู้สาวอยู่ในเตียนหมอแคนเอ้ยล่ะก็ยิ้มยิ้มยิ้มล่ะพ่อยิ้มยิ้มยิ้มล่ะพ่อยิ้มอีกซ้ำทำท่าตาหวาน แควที่นั่น แควจะมาแม่งแต่ เอาเอาล่ะ อภินันนี้ยังขาดคู่อภินันนี้ยังขาดคู่ทุกคืนอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจสาวไหนนอจะมาเป็นเพื่อนมาเป็นแม่สิเรื่องมาเป็นเพื่อนยามนอนกอดหมอนผู้เดียวว่าเวกอดหมอนผู้เดียวว่าเวยากเทเรชีวิตหมอลำกลอนทุกคืนทุกวันอาวรทุกคืนทุกวันอาวรยามหลับยามนอนโดดเดียวเดียวได้ อ่อนซ้อนให้ผู้สาวมาไหลทงได้เริ่มถูกมาสนุกคือคืนคืนนี้มวนหลายเรื่อยเลยไอ้มามวนน้ำกันเรื่อยเลยไอ้มามวนน้ำกันเรื่อยมันความถูกมาสนุกกับก่อนกับก่อนไม่เอากันวันนี้สุขีกันทวนนาจงเลืองลาอย่าเศร้ามองช่วยกันมาปองดองญาติพี่น้องมาฟังลำ จำเอาไว้พ่อแม่นผู้ใดอภินันคุณเก่าลูกหลานบ้านจะมาลำให้สู้ฟังผมยังยากจนทนแสนขอให้แฟนช่วยกันอุดหนุนอภินันท์ขอกราบขอบคุณอภินันท์ขอกราบขอบคุณที่ท่านการุณจ้างมาลำก่อนที่ท่านการุณจ้างมาลำก่อน วอนวอนใหม่พี่น้องทางหลายจำเอาไว้เด้อไว้เด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อ จำแน่นเด้อลูกหลานบ้านเจ้าคำไว้สาการ หากแฟนการุณ หาอย่างเราพอพ่อแม่นค่อยหลุดดอกเสียงโดด หากแฟนการุณผมว่าบุญถือว่าลูกหลานเสียบนิ้วผมขอกราบกันได้ปูดประทานให้กำลังใจ ผมดังได้อยู่กับแรงจะละแฟนให้ทั่วทั่วแฟนบ่เจอหรือแฟนบ่ช่วยบ่ย่อยสิดังได้บ่เป็นเปรียบกับเช่นคือดังนาว่าบ่มีคุณคอยพาสอยแก้วเรือแล้วแนวลำน้ำบ่คือกันเพื่อนว่าขั้นสัตว์ท่าเรือแม่นบ่จะละแม่นแม่นบ่จากงานวังเป่าแปน หากมีเงินแสนหากมีเงินแสนจะบอกว่าแฟนจ้างมาขอให้ท่านเมตตาช่วยจ้างผมมาก็ไม่ขาดคืนชีวิตของผมลำบากเหลือเกินทุกจากเอาใจเผชิญเอาแรงแลกกัน ลำบากเหลือเกินผมขอไหว้วาน เมตตาเด้อคุณท่านเมตตาเด้อคุณท่านผู้สาวอีสานยาถิ่นยาป่วยปูดเมตตาหมอลำผู้น้อยปูดเมตตาหมอลำผู้น้อยปูดเมตตาหมอแค้นผู้น้อยตัวคอยว่าทุกจนคนใต้ตามเสียลำไก่ถิ่นคนใต้ตามเสียลำไก่ถิ่นสีขอลำกินไปตามพื้นสีขอลำกินไปตามพื้น เอาละน้อสัมพ่อปานนี้เอาลั่นน้อสัมพ่อปานนี้ละกตีก่อนให้คนฟังของของตีก่อนให้คนฟังของของสัตว์ไทยพี่น้องลุงไว้บ่เดินสีหน้านวลแขนส่วนไว้ก่อนตอนนั้น แล้ว ขอบคุณครับสวดสู้อะไรเจ้าบ่าวนะครับ